อเปิดมาเจอกันอยู่สวนอีกแล้วก็คือตอนนี้เฮาสีมาเก็บพักไปเฮ็ดแนวกินนั่นเองเพราะว่าส่วนนี้บริไปใส์วนว่ายอยู่กับการลงสวนแล้วก็ลงคั่ววันนี้เฮาก็มีเมนูแกงสืวไก่อย่าฟ้าเื่อกันเด้วอว่าทนทนเบิ่งไปก่อนเด้อเพราะว่าส่วนนี้อากาศห้อนได้เลยบู้ว่าสีไปไใสก็เลยว่าเออเดี๋ยวผ่าลงไป่คั่วลงแต่สวนนี่แหละหาของกินเนาะเออ เดี๋ยวสิมาเก็บพักก่อนเนาะพักก็คือพวกผักขาดแล้วก็ผักกาดเพื่อที่จะเอาไปใส่แกงส่วนั่นเองพักหอมเปนี่เอาไปใส่แกงส่วไก่แสบมันหอมพักหอมเปย์พักซีเล้าอยู่ไทยนะสิเอินพักซีใบเรื้อยยีราฟเขาเอินพักหอมเปหรือว่าพักหอมจีนใส่ผักขาดจั๊กนอย อันนี้พักกาดขึ้น ผักขาดไม่ได้หยอ่อนอ่อนๆผักหอมเปรี้นปูกายย่ายง่ายเลมันจะเคยปูกนมีเบียมนันนะนะวัฒนามน้อยหนึ่งเมื่อก็เกิดมาเลยนี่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 ผักอันนี้ก็กินได้ดีเห็นเขาจะกินอยู่แต่ว่าเขาไม่เคยกินเคยตั้งแต่เอามาดินเครื่องขค่หน่อยนะอยู่บนดอกบนหน้ามันเกิดลายสวงหนาฝนอืมจม็คเนผักเอียงเนาะแ <c> ต <ười> ่ว่าเคยเห็นเขากินอยอู่เออ แต่ว่าห้องบราาิกิน,นี่อันนี้พักญี่ปุ่นมาเราติส่ออกขึ้นๆจักหน่อยแสยบเอามาสุปเอามาหลวกกินกับปนกับเจีวก็บเสบใส่แกงใส่ออมเก็บพักไปเก็บพักมากเคงซึ้งยิ้วเขานะเดนแต่เสายังไม่ทันได้กินเขาเที่ยงเลยเดี๋ยวสิกินกล้วยห้องทองไปก่อน อังหน่อยก็พ่อแล้วพัก้ายแล้วจากนั้นเราก็เอาเครื่องสุมลงไปวันนี้เขาทีใส่เป็นมักเฟืองแทน แ่บเด้อตุ่มของกินใส่มาเฟืองว่าสิเป็นตุ่มยังกะเหลวเตะมันสิออกสมสม,สมจักหน่อยอันนี้มาเฟืองสมเนี่ยบนเป็นมาเฟืองหวานแล้วก็สิเป็นคิงไวท์คีโฮไปอันนี้ก็สิกกเป็นโมไก่ลงไปเลยเพราะว่าหมอมันสดแรงจ้างงานเท่ากับสิเอาเป็นผวัวคิงแล้วก็พริก กระเทียมต่ำลงไปแกงเซวงใส่ปลาแดกเจ๊กนอยเพราะว่าเขาใส่เป็นมะเพ็ดมันคือต้มเลยแกงเซวงนี่ต้องให้มันออกเผ็ดๆนัวๆเป็นเสียว,ว,ว้าวหอมขนาดสุดแล้วไก่ของเราไก่สมนีต้องต้มเมืดโตยังสีแหละหลังจากนั้นเขาก็จะมาจีบเอาเป็นตะตอนมันจังแสบจะเบิ่งพอดีแกงแสบไก่สมนี เ๋ยวสิเติมมาเครื่องลงจักหน่อยเพราะว่ามันไม่อยากสมปันไดเนี่ย yeah. แล้วก็ใส่เป็นเพื่องลงไปแซ่บขนาดนี้ตุ่มส่มเครื่องมันจะออกสมสมจัหน,น่อยใส่ตุ่มสมมืนแกงส่วเพราะว่าอาหารพวกนี้ต้องมีรสสมจัหน่อยมันจะเสร็จจากนั้นเราก็จะทำการจีกเนื้อไก่เป็นตอนๆมันๆ ไก่ตัวน้อยๆกม็มันอีเดีโอ้โหจเวรงหน้ามันโอ้โหเอาตรงตัดตอนเห็ดแกงสัวจีเอาอย่างสี่หละให้มันเป็นตอนโคโูเคเละมันจึงเสี่บ ไก่หวานแสบเวลาเขาต้มเขาแกงเาปีกนี่ยังก็แสบหมดเลยเพราะว่ามันเป็นไก่พันผืนหวานนะมันบ็นคือไก่พันที่เขาเจะเลี้ยงอยู่ในฟาร์มเนื้อมันก็สีแข็งนี่ไก่พันเขาเจะเลี้ยงอยู่ในฟาร์มแต่ว่ามันก็มีหลายสายพันเนาะ <laughs> แล้วแต่สิเหลือก,กินแต่ว่าไก่หวานนี่แสบสุดเลย หลังจากที่เข้าสีเป็นตอนแล้วก็เอาลงใส่หม้อขึ้นแล้วก็เอาพักใส่ปูงเรียบร้อยแล้วก็มากินเลยเลยมันก็สิเปลี่ยนรสชาติอาหารหนอกจากต้มต้มมันก็สิเป็นแบบว่ามีเพ็ดเนาะเป็นรสชาติแบบจืดๆสมๆจักน้อยแต่วันนี้มันสิมีเพ็ดปนจักน่อยนัวๆแล้วก็สมๆ,ๆ,ๆสใส่เป็นผัวคักลงไปน้ำ เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะเอาลงใส่หมอ้อขื้งงนจากนั้นเขาก็เอาเนื้อไก่ที่เขาจีกแล้วเรียบร้อยลงไปในหมอ้อขือนเพื่อที่จะตมอีกเทอานึงแต่ว่ามันกระซุกแล้วล่ะเดี๋ยวสิเ,วเอาพัรกรไปใส่เลย พักได้หลายแนวมันจะแสบเวลามันยุลบ,บลงกบเกลาอกมันถือข้อมือต็มหม้อตามเครื่องมีแต่พักล้วนนี่อันนี้ก็จะเอินว่าแกงส่วสีส่วยังก็เล้วแต่เห็ดแบบนี้ก็ แกงส่วนแบบเล่าๆ,เ,าๆเดี๋ยวถามันฟนแล้วก็ปรงไปกินกันตอนนี้ก็พร้อมตักไปกินแล้วเด้อผู้ใดซิมาก็เฝ้ามาเด้อ <laughs> หอมเป็นตะแเ่บขนาดไก่หวานเนื้อมันอ่อนมันมันแซ่บ นี่เรียบร้อยสำหรับแกงไก่ข้าวจะเสียขนาดโอ้หอนหอนมาเด้อมาเด้อหอมเป็นหอมเดี๋ยวไปกินขอน้ำกันเนาะ